ได้ชี้แจงไปแล้วนะ อืม ลุงก็ลุงก็เพิ่งมารู้ ลุงก็เพิ่งมารู้ เพราะว่า เพิ่งเจอทนายนี่แหละ ก็เลยรู้ เขตทวนทุกอย่างก็ดำเนินไปตามปกตินะ ทุกอย่างก็ไปตามปกติ ทนายนั้นก็บอกว่าไปเยี่ยมได้ ไปเยี่ยมได้นะ ไปเยี่ยมได้ญาติไปเยี่ยมได้ตามปกตินะคะ นะในส่วนของ ในส่วนของอ่า คุณออย ดูแล้วค่ะ ดูแล้วค่ะ เอ่อ เพื่อนก็คงจะประกาศนะ น่าจะหลังจากทนายป้าไปหรือเปล่านะก็ตามนั่นแหละ แล้วก็แล้วก็เชื่อฟังนะทำตามกฎของเพื่อนอยู่แล้วนะทำตามกฎของเพื่อนอยู่แล้ว สำหรับตรงเนี้ย ในไลฟ์เนี้ยนะคะ ในคลิปนี้ก็แจ้งให้ เอฟ ซี ได้ทราบนะคะ ว่าก็ลุงก็ได้คุยกับทนายแล้ว เพราะว่าจริงๆทนายป้ามาตั้งแต่ ตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่เมื่อวานนะคะได้รับของแล้วป้าจ้าขอบคุณค่ะนะคะ คุณกนกพร วันนี้ก็มีปลาหมึกเพิ่งมาเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะเดี๋ยวก็ได้แพ็ค แพ็คของแต่ก็แอดมินมาแล้วแอดเปรี้ยวก็มา แอดเปรี้ยวก็มานะคะ อืม ไวมากป้าฉันวะ <laughs> อ่า สู้ๆเด้อจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณค่ะนะคะอ่าทนายก็เข้าพบคุยพบปะพูดคุยลุงแล้วนะคะก็แจ้งให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ทราบนะจะได้แบบเออสบายใจกันไปนะคะสบายใจกันไป ก็ส่วนเรื่องราวของเราและเขา นะส่วนเรื่องราวของฉันและเธอนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าส่วนเรื่องราวของฉันและเธออ่าก็เดินหน้าต่อเดินหน้าต่อฝนตกไหมป้า ไม่ตกค่ะไม่ตกมันอบอ้าวมันอบอ้าวนะมันอบอ้าว อ๋อทีมทนายที่ไปเนี่ยก็คือเป็นทีมทนายที่ เป็นทีมที่เอ่อเดินเดินเอกสารแล้วก็เป็นทีมที่เตรียมเอกสารนะคะ อ่าทนาย ทนายที่ที่ไป พบลุงวันนี้นะคะก็คือทนาย อยู่ในทีม อยู่ในทีมเตรียมเอกสารแล้วก็ จัดเอกสารเรียบเรียงเอกสาร นะคะแล้วก็ ประสานงานกับลุงนะคะอืม นะ ตรงเนี้ยนะ ก็ ขั้นตอนแรกเนี่ยเป็นทีมนี้คือขั้นทีมนี้คือทำขั้นตอนนี้นะทำขั้นตอนนี้ ก็อยากจะก็บอก เอฟ ซี ว่าเอ่อ ทนายท่านก็ ลง มาพบปะคุยเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าส่วนเรื่อง เรื่องที่แบบเออเขาโรงเรียนอะไรเงี้ยนะคะ ก็คงจะได้เห็นประกาศกันแล้วใช่ไหมนั้นแล้วก็เราก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบเพิ่นไปนะคะแล้วก็ไปเยี่ยมลุงได้ปกตินะปกตินะคะ ทนายก็เข้าไปชี้แจงเพิ่นแล้ว ในส่วนของเรานะในส่วนของ ฉันและเธอนะในส่วนของฉันและเธอนะเราก็ต้องเจอกันอีกยาวเราก็ต้องเจอกันอีกยาวนะ ไม่เกี่ยวกับเขานะมันเกี่ยวกับฉันและเธอนะมันเกี่ยวกับฉันและเธอเพราะฉะนั้นเนี่ย ของเราเรื่องของเราน่ะนะก็ยาวไปยาวไปนะยาวไปยาวไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้คือส่งเอกสารให้กับทนาย นะ ก็คือจะแยก แยกเป็นเอ่อ แยกเป็นทีม ทีมคดีใหญ่ต่างหากนะคะหมึกยังสั่งได้ไหมหมึกมาวันนี้ค่ะสั่งได้สั่งได้ค่ะนะ แม่นะคะทุกคนนะ ก็คือ สำหรับสำหรับเธอนะสำหรับเธอ เราก็จะมี ทนายอีกชุดหนึ่งนะเดินเรื่องต่อเดินเรื่องต่อ ฉันและเธอได้เจอกันแน่นอนนะก่อนหน้านี้อาจจะเจอกันแบบมิดนะ ก่อนหน้านี้อาจจะเจอกันแบบมิด แต่ว่าต่อจากนี้ไป เราจะเจอกันใน อีกรูปแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่ง ก็ ว่ากันไปว่ากันไป สำหรับไลฟ์นี้ก็ คลิปนี้นะก็แจ้งให้ทราบกันไป แล้วก็ขอบคุณมากนะคะกับหลายๆท่านที่ให้กำลังใจมานะแล้วก็พลังสนับสนุนมาขอบคุณมากๆค่ะ คุณสุวรรณาบอกจัดไปค่ะป้านะมันเป็นการรักษาสิทธิ์ของเรา จริงๆควรรักษาสิทธิ์นี้มานานแล้วก็เพียงแต่ว่ามันคงไม่ได้แบบเป็นโอกาสที่เหมาะสมอะนะ มันเป็นโอกาสที่แบบเออเวลามันยังไม่เวลากับโอกาสมันยังไม่มันยังไม่ไม่เหมาะเจาะกันนะมันก็คงจะแบบเออรอโอกาสนี้แหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันและเธอจะเจอกันเมื่อไหร่ไม่แน่ใจแต่ว่าเราก็คงจะได้เจอกันแน่นอน นะ มาดูที่เธอกับ หัวเธอกับหัวล้านเนี่ยอันไหนมันจะ <laughs> เวลาเคาะกันเนี่ยมันจะดังขนาดไหนนะเวลาหัวเถิกกับหัวล้านมันหม่งกันเนี่ย เอออันนั้นก็ว่ากันไปว่ากันไป ยาวๆไปคิดว่ายาวคิดว่ายาว อ่าเพราะว่าได้เปิดได้เดินได้ลุยแล้วนะก็ยาว พรุ่งนี้ ก็ส่งเอกสารก็คงจะแบบสักวันหนึ่งก็คงถึงแล้วแหละ ทนายทีมนี้ก็ ดูแลเรื่องนี้ไปดูแลเรื่องนี้ไป อืม ป้ารู้แล้วค่ะ ป้าทราบแล้ว ป้าทราบแล้ว แล้วก็ส่งให้ทนายแล้วนะ เราก็ก็ก็บอกอยู่แล้วว่าเขาก็มีกฎของเขาอยู่ เพียงแต่ว่าบางคนเนี่ย อยากหาประเด็นนะ ไปกลั่นแกล้งอยากหาประเด็นไปกลั่นแกล้ง ไปทำลายขวัญกำลังใจ เอ่อมีคือคนคนนี้นะเขาทำมาตลอด คนไม่มีผมเนี่ย อ่ะเขาทำมาตลอดสี่ห้าปีเนี่ย เขาทำมาตลอดการทำลายขวัญกำลังใจการแบบว่าข่มขวัญ อืม แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาทำมาตลอด นะ เพราะนั้นเนี่ย รอบเนี้ย รอบนี้ก็คงจะไม่ปล่อยให้เขาทำเราฝ่ายเดียว นะที่เหลือก็ นะ ให้ทนายจัดการไป เราไม่พูดอะไรมากมาย ที่เหลือให้ทนายจัดการไป ตอนนี้ก็มีงานลำมีงานลำมาตอนเนี้ย อืม นางลำไปลำไอ้มินไปลำ เดี๋ยววันนี้ก็จะแพ็คปลาหมึกส่ง เดี๋ยววันนี้แพ็คปลาหมึกส่งเอ่อให้ เอฟ ซี นะคะ ที่ค้างค้างอยู่ เพราะเพิ่งมาถึง คิดว่าน่าจะพอ เนี่ยก็เหลือประมาณนี้สำหรับปลาหมึก เปรี้ยวมาแล้วเหรอคะจ้ามาแล้ว คงจะทำความสะอาดห้องอยู่ โอเค วันที่สิบหกป้ารับโชคใหญ่เด้อวสันวาสาธุ เราเราเราขอรางวัลที่หนึ่งมากี่ครั้งแล้วเนี่ย <laughs> ฮะวันเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะฝากได้ฝากช่องไทเกอร์โอมก่อน ขึ้นคลิปใหม่คนบอกว่าวันที่สิบหกวันที่สิบหกวันนี้ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย วันวันที่สิบหก วันที่